โปรดที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชาชลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ เที่ยวทางฉลาดที่2คันนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262ต้นทางจากสถานีสวนเสด็ประดิพัทธ์สุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะขอความกรุวา,างท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบวนใดาทางขึ้นลงหรบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากคาดกได้รับอันตร,รายร้ายแรงได้ขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีควางวางตาสถานีชุมันเดือป็นสถานีต่อไปตามลำดับ,บค่ะสถานีบ้านโป่งในยามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทาุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟกะคะ ข่านเดินทางสู่อกีกห่วยงนทางเดินสวัสดิภาพและหวังว่ามีการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านีขอขอบคุณค่ะ